โอเคนะครับท่านผู้ชมครับอันนี้คือผักกระเฉดของเรานะครับเราจะเอาไปใส่ในตู้ปลาของเรานะครับ อ่า สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวคุณพ่อของซีเขาจะให้อาซีนะครับมาเอาอาหารให้ปลาใช่ไหมลูก
ใช่
อาซีเอาอาหารให้ปลาได้ใช่ไหมลูก
ใช่
อย่างเยอะเลย <laughs> เฮ้ยอาซีเรามีปลากี่ตัวเฮ้ยสีดำมันออกมาแล้วนี่เห็นไหมลูก
ใช่
เห็นไหม โอ้โหดูครับท่านผู้ชมครับ สีดำครับมันออกลูกมาเป็นตัวแล้วลูกโอ้โหมันมีกี่ตัวก็ไม่แน่ใจเนาะโอ้โห
หนึ่งตัวเพราะว่ามีแค่หนึ่งตัว
<laughs> อ่ะอาซีสวัสดีค่ะกันเลย
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ
นี่หนูเห็นลูกปลาเขากินอาหารด้วย
อ่าอาซีทำไมใจดีจังอะ
แต่กินอย่าง
อาซีทำไมใจดีจังอะ
เพราะหนูกลัวปลาตายอ่ะ
ฮะ อ๋ออาซีก็กลัวปลาตายใช่ไหมดูครับท่านผู้ชมครับมีปลาอะไรบ้างลูกหืม
เพราะเพราะว่าหนูจะเหงา
อ๋อโอเคมีปลาอะไรบ้าง มีปลาหางนกยูง
ปลาหางนกยูง
มีปลาบอลลูสีเหลืองสีขาวสีดำเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวสิ
และ
เราเดี๋ยวเราจะออกไปหา หาผักบุ้งแล้วก็ผักกระเฉดมาใส่ในตู้ดีกว่าไหม
ใช่
ปะโอเค
ตอนนี้เรา
นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะออกไปหาผักบุ้งแล้วก็ผักกระเฉด
ท่านผู้ชม
มาใส่ในตู้ปลาใช่ไหมลูก
ท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ในป่า
อ่า
แล้วเรามายืมบ้าน
จ้า โอ้โหดูนี่ครับอันนี้คือหน้าบ้านเรานะครับเราก็มีต้นไม้ด้วยนะครับ
นี่มันจะมืดแล้วนะเราต้องเอาไฟฉาย
โอ้โห ไหนลูก ไหนไฟฉายไม่ต้องใช้แล้วลูกมันเช้าแล้วปะเดี๋ยวเราไปหาผักบุ้งแล้วก็ผักกระเฉดมาใส่ในตู้ปลากันเลยดีกว่านะครับไป
เช้านะคะจะกินเด็กที่เปียกฝน
โอ้โหดูครับ สำหรับแอ่งน้ำตอนนี้ก็เริ่มยุบแล้วเนาะ ใช่ไหมสิ <laughs> ดูครับเดี๋ยวคุณพ่อของซีก็มาทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆครับอาซีมาทางนี้ลูกแฉะลูกแฉะแฉะมาทางนี้ มาทางนี้มาทางนี้อ่า ดูครับท่านผู้ชมครับ ข้างหน้าลานดินของเรานะครับก็มีอะไรลูก อันนี้เขาเรียกผักกระเฉดนะลูกนะ เห็นไหมลูกโอ้
ว่ามีหอย
ดูครับอันนี้คือแอ่งน้ำลูก
ว่าหอย
ดูนะครับแอ่งน้ำเราก็เริ่มแห้งเริ่มยุบลงแล้วนะครับไหนหอยอะไรลูก
นี่หอย
ไหนอุ้ย หอยดึกดำบรรพ์นะ <laughs> ใช่ไหมลูกอย่าเพิ่งจับนะลูกนะอย่าเพิ่งจับนะ
เอาทำไมอ่ะ
เดี๋ยวให้กับท่านผู้ชมดูก่อนว่าข้างหน้าลานดินของเราเนี่ยตรงข้างแอ่งน้ำเนี่ยมันมีผักอะไรบ้าง หืมมีผักกระเฉดนะ แล้วก็ผักบุ้ง
ผักบุ้ง
ใช่ไหมลูก โอ้ยนู่นนู่นอะไรนู่นอาซีอาซีนู่นอะไรนู่น นู่นอันนั้นคืออะไรอันนั้นคือต้นกระถินใช่ไหม อ่ะปะ เราจะเก็บผักบุ้งแล้วก็ผักกระเฉดเอาไปใส่อะไร
เอาไปใส่ตู้ปลา
เอาไปใส่ในตู้ปลาใช่ไหมลูก อ่า โอเค
ความสวย
เราจะเอาไปใส่ตู้ปลากันนะครับ ระวังด้วยนะครับระวังอะไรลูก ระวังมุด นี่ไงท่านผู้ชม อันนี้คือต้นอะไรลูก นี่คือต้นกระเฉดนะครับอ่า เราก็เด็ดยอดมันออกนะครับอ่าโอเคอ่าโอเค เราจะไปสักสองกิ่งลูกอ่า ดูให้ให้กับท่านผู้ชมดูก่อนนะพี่
แต่ส่วนหนูต้องเอาอัน
นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม
แต่ส่วนหนูเอาอันนี้นะ
อ่ะพอปะเราเอาแค่ เราเอาแค่อะไรลูกแค่ผักกระเฉดไปเนาะปะ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ในตู้ปลากันดีกว่านะ หมุนเลยหมุนเลย อ่ะปะ
บาย
อ่า โอเคนะครับท่านผู้ชมครับอันนี้คือผักกระเฉดของเรานะครับเราจะไปใส่ในตู้ปลาของเรานะครับ อ่าโอเคปะสิปะ เดินกลับ อ่ะอาซี เราก็ได้ต้นกระเฉดมาสองกิ่งลงอ่ะ ให้อาซีเอาใส่ในตู้ปลาเลย ได้อ่ะอาซีเร็ว อ่าเอาใส่ในตู้ปลาข้างล่างนะลูกนะ เอานอนไว้แบบนั้นลูกเออนั่นแหละเก่งมากอ่ะอีกหนึ่งกิ่งลูก อ่า โอเค ให้อาซีนะครับทำกิจกรรมกับคุณพ่อครับ เอาต้นกระเฉดนะครับมาใส่ในตู้ปลานะครับ อ่า โห ดูนะครับท่านผู้ชมครับ เราได้กิ่งกระเฉดมาสองกิ่งใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
เราเอาไปใส่ในตู้ปลาทำไมลูกฮะ
เพราะว่าหนูชอบสวย
ฮะ
เพราะว่าหนูชอบมันมาสวย
ให้มันเป็นธรรมชาติใช่ไหมแล้วก็มันจะได้เป็นอะไรลูก ที่อยู่อาศัยของปลาใช่ไหม แล้วก็อะไรอีกอย่างหนึ่ง ในส่วนของต้นกระเฉดมันก็มีอาหาร อ่าของปลาด้วยใช่ไหมลูกอ่า เดี๋ยวเราจะเชื่อมกับอาซีเขาก็สนุกนะครับส่วนของตู้บนนี่ยังไม่มีปลานะครับโอเคเอาไว้ก่อนนะครับ เรามาดูส่วนของตู้ล่างกันเลยดีกว่าดูนะครับใน ในส่วนของฝูงปลาเขารู้สึกยังไงบ้างสบายดีหรือเปล่า
สบายดีสบายดี
สบายดีมากเลยค่ะสบายดีมากเลยครับขอบคุณมากนะครับที่เอาต้นกระเฉดมาให้ นะครับ เราได้มีอาหารกินด้วยนะครับ เราได้มีที่อยู่อาศัยด้วยนะครับ ดู
ตกปลา
โอเคอ่ะ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับก็คุณพ่อของซีก็พาซีกันไปเก็บนะครับโอ้โหต้นกระเฉดนะครับมาใส่ในตู้ปลานะครับอ่า
มีที่นั่งให้ด้วยนะ
โอเค อาซีมาอาซีกำลังสนุกนะครับ <laughs> อาซีสำหรับคลิปนี้อะไรลูก ฮะ
สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดี
สวัสดีค่ะนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอ ขอดูบรรยากาศอีกนิดนึง
เอ้ย
โอ
จะปามานี่จะปามา
้ น่าอยู่จริงๆเลยเนาะอาซีเนาะ ดูเขาดูปลาเขาครับมีความสุขมากเลยนะครับอ่ะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ครับคุณพ่อของซีก็ขอจบคลิปนี้ไว้ที่ก่อนนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับอาซีสวัสดีค่ะก่อนเนี่ย
สวัสดี
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย